สวัสดีวันนี้มาสรุปโค้งสุดท้าย
หลับซะแล้วอเล็กนี่
วัดสะพาน
อากาศมันเย็นนอนนี่แหละ
ราชพฤกษ์ ไออาเธอร์หลับเฉยเลยอาเธอร์ อาเธอร์และอเล็กวะ
อืมอเล็กไปจับหัวให้เลยหลับซะละเย็นดี ระวังปู่ฤาษีนี่มันขี้แตกนะ
อ่าตื่นซะแล้ว
อืมที่รถมีอาหารให้กินปิ๊บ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 มี จับมือก่อน จับมือก่อน เจ๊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  อืมนี่อาเธอร์ ชื่ออาเธอร์และอเล็กวะ ดูสังเกตหู นี่หู อาเธอร์และอเล็กวะจำไม่ได้ เอาบ้างอเล็กอเล็กอเล็ก โอ้ยสองสองกับอันนี้นี่ นี่เรียกอะไรวะ เลขอะไรวะ หนึ่งอะไรวะเนี่ยอันนี้ถ้าเป็นเป็นแปดเนี่ย อันนี้มันแปด อันนี้มันเลขอะไรเนี่ย มันหนึ่งสามหรือหนึ่งห้า แต่ตัวนี้มันหล่นลงมาสองอันนี้เป็นสองสอง มันถูกไหมเนี่ย ตัวไหนถูกอ่ะดูดิ ไม่ถูกสักอันเลย <laughs> อะไรก็ เอาใหม่ดีกว่าอเล็กมั่วนะอเล็ก อืม มันเลขมันลบหมดแล้วเลขสี่มั้ย เอาตัวนั้นละ เอาตัวนั้นละ อืม
ไปต่อที่แม่ตะเคียน
ไม่ชัดนะแม่ หนึ่งศูนย์ห้า แม่ ไม่ชัดก่อนไม่ชัดอ่ะ นี่หนึ่งศูนย์ห้านะ หนึ่งศูนย์ห้า แม่ตะกี้ปานเดียวขึ้นมาสองเลยสาธุนี่แหละ ต้องปังต้องปังงวดนี้ งวดที่แล้วออกห้าหนึ่งนะแม่ งวดที่แล้วออกห้าหนึ่ง ศูนย์ห้านะ ห้าบวกหนึ่งเป็นหกเนาะ หกห้า หกศูนย์ สาธุ